พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันจันทร์ที่สิบสามพฤศจิกายนคริสตศักราชสองพันยี่สิบสาม คำพยานชีวิตโดยคุณอดาไอริสซานติอาโกวากัสเปอร์โตริโกในหัวข้อเรื่อง การให้ด้วยใจยินดี อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมสองโครินธ์บทที่เก้าข้อหกถึงเก้าและข้อพระคัมภีร์หนุนใจ ที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมสองโครินธ์บทที่เก้าข้อเจ็ด ทุกคนจงให้ตามที่เขาได้คิดหมายไว้ในใจ มิใช่ให้ด้วยนึกเสียดายมิใช่ให้ด้วยการฝืนใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดี คุณอดาไอริสซานติอาโกวากัสเป็นพยานว่า
ดิฉันเป็นลูกคนสุดท้องในบรรดาลูกทั้งสี่คนในแถบชนบทของเปอร์โตริโกที่เราเติบโตขึ้น ผลไม้ทุกประเภทมีมากมายในไร่นาในชนบท เรายากจน แต่คนอื่นมองว่าร่ำรวย เพราะคุณพ่อของดิฉันเป็นผู้ดูแลที่ดินแห่งหนึ่งในชนบท ท่านรับผิดชอบความเป็นอยู่ที่ดีของครอบครัวหลายสิบครอบครัวที่ทำงานที่นั่น ดิฉันจำได้ว่า คุณแม่ของดิฉันแบ่งปันอาหารของเรากับครอบครัวในชุมชนอสังหาริมทรัพย์อย่างไร และคุณพ่อของดิฉันได้ทดลองเงินให้กับคนงาน เพื่อลูกๆของพวกเขาจะได้ไม่หิวโหย แม้ว่าครอบครัวของเราจะต้องการความช่วยเหลือเช่นกัน ขณะที่ดิฉันนึกถึงความรักและน้ำใจอันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคุณพ่อคุณแม่ และวิธีที่พวกท่านเป็นแบบอย่าง ดิฉันยังคงรู้สึกตื้นตันใจกับสิ่งนั้น และถ้าคุณพ่อคุณแม่ของดิฉันแบ่งปันสิ่งที่พวกเขามี โดยละทิ้งความต้องการของตัวเอง พระเจ้าผู้เป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้เปี่ยมด้วยความรัก จะทรงทำเพื่อเราโดยแสดงความเมตตา และความกรุณาต่อเรามากกว่านั้นเพียงใด ขอบคุณพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ หัวใจแห่งการให้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าเสมอ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ธนาคารอาหารชุมชน ข้าแต่พระเจ้า ผู้ทรงประกอบด้วยความยุติธรรมให้แก่คนที่ถูกบีบบังคับ ผู้ประทานอาหารแก่คนที่หิว ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระเมตตานิรันดร์ ขออธิษฐานตามแบบที่พระเยซูตรัสสอนว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพงทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้ และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ